สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ทุกคนนะครับ วันนี้ภาษาอังกฤษออนไลน์ของเราก็เป็นครั้งที่ สอง นะครับ ต่อยอดจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนในเรื่องของ present simple tense ไปนะครับ present simple tense เป็น tense ที่ใช้ในการบอกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันทั่วๆไป เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องที่คาบเกี่ยวกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ adverb of frequency นะครับ ก็คือคำกริยาวิเศษที่บอกความถี่ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย adverb of frequency มักจะนิยมมากับ tense ที่เป็น present simple นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมี tense อื่น ๆ ที่ adverb of frequency เนี่ยอยู่ในประโยคได้เช่นกัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นเนี่ยมันมักจะมากับ present simple tense แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามารู้จักว่า adverb of frequency เป็นอย่างไรนะครับ เริ่มมาจากความหมายของคำว่า adverb of frequency ก่อนเลยนะฮะ adverb of frequency ก็คือคำกริยาวิเศษที่ใช้บอกว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นบ่อยมากน้อยเพียงใดมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะใช้ในการตอบประโยคคำถามที่ว่า how often นะครับบ่อยแค่ไหน how often dot dot how often do you go to shop? How do you go to the pub? How often do you go to visit your family? นะ how often แล้วก็ตามด้วยกิจกรรมที่เราคาดหวังว่าเขาจะตอบเป็นความถี่ให้เราได้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า adverb เนี่ย เนื่องจาก adverb of frequency ก็เป็นหนึ่งใน adverb adverb ทำหน้าที่อะไรในประโยคได้บ้าง adverb ทำหน้าที่เนี่ยใช้ขยาย verb ครับ หลักๆ เลยคือใช้ขยาย verb เนื่องจากคำว่า adverb ก็คือทำให้ verb มีความหมายมากขึ้นนะครับทำอย่างไรทำมีลักษณะของการกระทำบางอย่างอย่างไร adjective ขยาย adjective ได้ด้วยนะครับ ขยาย adverb ด้วยกันเอง หรือแม้กระทั่งขยายได้ทั้งประโยคนะครับ ซึ่งมักจะลงท้ายด้วย ly แต่ขอย้ำนะครับว่าไม่ใช่ทุกตัวนะครับที่ลงท้ายด้วย ly แล้วจะเป็น adverb อย่างเช่นคำว่า quickly เนี่ยเป็น adverb นะครับที่มีความหมายว่าอย่างรวดเร็ว slowly แปลว่าอย่างช้า happily แปลว่าอย่างมีความสุข sadly แปลว่าอย่างเศร้าโศกเสียใจ แต่มันก็จะมี adverb บางคำที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย ly ก็ลงท้ายด้วยตัวสะกดทั่วไปอย่างคำอื่นๆ ซึ่งซึ่งไม่สามารถที่จะแยกความแตกต่างได้ ซึ่งเราจะไม่มีรูป ly ก็เป็นคำ adverb ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีคำว่า always มีคำว่า never แล้วก็มีคำว่า very มีคำว่า fast เป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคำที่ลงท้ายด้วย ly ก็ใช่ว่าจะเป็น adverb เสมอไปนะครับ อย่างบางคำเนี่ยก็จะเป็นคำคุณศัพท์ หรือบางบางคำก็จะเป็นคำนามก็มี แต่ว่าเราจะขอยกตัวอย่างคำที่ลงท้ายด้วย ly เนี่ยในในบทต่อๆไปก็แล้วกันครับ เนื่องจากข้อจำกัดของเวลา ทีนี้ตัวอย่างของคำ adverb of frequency มีคำว่าอะไรบ้าง ซึ่งนักเรียนอาจจะพบบ่อยๆนะครับ ในข้อสอบในแบบฝึกหัดหรือในบทเรียน คำแรกก็คือคำว่า always ที่แปลว่าเป็นประจำ ถ้าเทียบความถี่ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการทำกิจกรรมใดๆเนี่ย always เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวอย่างประโยคเช่น I always wake up at six o'clock ฉันมักจะฉันตื่นนอนหกโมงเป็นประจำนั่นเอง คำที่สองครับ usually แปลว่ามักจะคือส่วนมากนั่นแหละที่ทำนะครับ ก็ความถี่ก็อยู่ที่ แปดสิบ ขึ้นไป แปดสิบ up แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มักจะตัวอย่างเช่น Tim usually goes to school by bus นะ Tim มักจะไปโรงเรียนโดยรถบัส แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาไปรถบัสนะอาจจะมีบ้างที่เขาเดินไปหรือบ้างที่เขาไปรถส่วนตัวคำต่อไป normally เอา generally สองคำนี้มีความถี่ที่เท่ากันนะครับ แปลว่าโดยปกติอยู่ที่ความถี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ We normally or generally have lunch at the canteen แปลว่าเรามักจะทานอาหารเที่ยงเนี่ยที่ canteen หรือที่โรงอาหารของพวกเราคำต่อไปครับ often หรือ frequently แปลว่าบ่อยครั้งนะครับ บ่อยครั้ง ตัวอย่างเช่น Anne often หรือ frequently play guitar Anne เล่นกีตาร์บ่อยครั้งนะครับ บ่อยๆ บ่อยครั้งก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คำต่อไป sometime แปลว่าบางครั้งนะครับคำนี้เราจะเจอบ่อย sometime เนี่ยจะเจอบ่อยกว่าคำอื่นด้วยซ้ำไปในหมวดหมู่ของ adverb of frequency ตัวอย่างประโยคเช่น I sometimes go swimming with my friend นะครับ I sometimes go swimming with my friend แปลว่าฉันไปว่ายน้ำกับเพื่อนของฉันบางครั้ง คำต่อไปครับ occasionally แปลว่าเป็นครั้งคราว แปลว่าไม่ได้บ่อยนะครับ ไปเป็นครั้งคราวก็ความถี่อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างประโยคเช่น My aunt occasionally comes to visit us นะป้าของฉันมาเยี่ยมพวกเรานะเป็นครั้งคราว คือไม่ได้มาไม่ได้มาบ่อย ไม่ได้มาด้วยความถี่ที่บ่อยมากคำต่อไปครับ seldom แปลว่าไม่ค่อยนะไม่ค่อยนี่มีความหมายค่อนข้างที่จะน้อยในเชิงลบแล้วนะครับ He seldom goes to the gym นะแปลว่าเขาไม่ค่อยที่จะไปยิมไปออกกำลังกายนั่นเองคำต่อไปนะครับ ถ้าจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ rarely หรือ hardly ever เนี่ยเป็นความถี่ที่อยู่ในระดับต่ำนะครับ rarely อะไรที่เป็นของ rare แปลว่าของที่มันไม่ค่อยมีมันหายาก แปลว่านานๆครั้งนานๆทีนะครับ hardly ever เหมือนกัน หรือ hardly เฉยๆก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากแล้ว hardly มักจะมากับคำว่า ever แต่ hardly สามารถที่จะ stand alone อยู่เดียวๆในประโยคได้เช่นกัน ตัวอย่างประโยคเช่น I rarely or hardly ever eat spicy food แปลว่านานๆครั้งเนี่ยฉันถึงจะทานอาหารที่มีรสเผ็ด แล้วก็ความถี่ต่ำสุดของในหมวดหมู่ adverb of frequency ก็คือ never ครับ never เนี่ยมีความหมายในเชิงปฏิเสธด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไม่แต่งประโยคของคำว่า never กับกับความหมายที่มี not ในประโยคอีกนะครับ เนื่องจากมันจะทำให้เกิดเป็น double negative เกิด grammatical error ขึ้น ตัวอย่างประโยคเช่น she never wear high heel แปลว่าเธอไม่เคยใส่รองเท้าส้นสูงเลยนะครับ ความถี่เป็นศูนย์ ต่อไปนะครับ มันจะมี adverb of frequency อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า adverb of definite frequency ก็คือคำกริยาวิเศษที่บอกความถี่แบบที่มีความหมายเฉพาะเจาะจงนะครับ มีความหมายชัดเจน เมื่อกี้ที่เราศึกษามาเมื่อกี้ประมาณ เก้า คำของ adverb of frequency เป็นรูปแบบของการใช้ adverb of frequency แบบที่ไม่ได้ระบุเจาะจง หรือเป็นการกะความถี่แบบคร่าวๆ แต่ว่ามันจะมีการกะความถี่แบบค่อนข้างแม่นยำหรือตรงตามความหมายนะครับ ในกลุ่มแรกเนี่ยมีความหมายว่าวันละหนึ่งครั้ง เช่นความหมายของคำว่า once a day นะครับ twice a week เนี่ยมีความหมายว่าสัปดาห์ละสองครั้งนะครับ three times a month หรือ three times ตามด้วยช่วงเวลา มีความหมายว่าเดือนละสามครั้งนะครับ ต่อไปกลุ่มคำที่มีความหมายว่าปีละหนึ่งครั้ง เช่น every year นะครับ yearly แล้ว annually มีความหมายว่าปีละหนึ่งครั้ง ต่อไปมีความหมายว่าทุกๆทุกๆเดือนหรือเดือนละหนึ่งครั้ง เช่น every month หรือ monthly ต่อไปมีความหมายว่าทุกสัปดาห์นะครับ every week หรือ weekly ถ้าทุกวันก็จะเป็น every day หรือ daily แล้วก็ทุกๆชั่วโมงก็เป็น hourly นะครับ เมื่อเราศึกษาความหมายของคำ adverb of frequency ไปแล้ว ทีนี้เรามาศึกษาการวางตำแหน่งของ adverb of frequency บ้างครับ adverb of frequency เนี่ยมีการวางตำแหน่งได้ทั้งหมดอยู่ สาม ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ก็คือการวางตำแหน่งแรกเป็นการวางตำแหน่งที่กลางประโยคนะครับ การวางตำแหน่งประเภทที่ สอง เป็นการวางตำแหน่งที่ต้นประโยค แล้วก็การวางตำแหน่งแบบสุดท้ายเป็นการวางตำแหน่งท้ายประโยคนะครับ กลางประโยคเนี่ยถือว่าเป็น standard ของการวางตำแหน่งของ adverb ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราจะวางไว้ที่หน้าคำกริยาแท้ หนึ่ง ตัวอย่างประโยคเช่น I never miss a school bus แปลว่าฉันไม่เคยพลาดรถบัสของโรงเรียนเลย ถ้าวางไว้ต้นประโยคเราก็จะขึ้นต้นประโยค แต่มักจะเป็นลักษณะของกลุ่มคำที่เป็นกลุ่มคำของ adverb นะครับ เช่น every day I play with my cat ทุกๆวันฉันเล่นกับแมวของฉัน หรือเราอาจจะวาง adverb of frequency ไว้ท้ายประโยคก็ได้ อย่างเช่นความหมายว่า อย่างเช่นในประโยคที่ว่า my sister walk a dog sometime แปลว่าน้องสาวของฉันเนี่ยพาหมาไปเดินเล่นบางครั้ง ลักษณะของการวางกลางประโยคนะครับ ในกรณีที่มี verb หลักหรือมี verb แท้เนี่ย เราสามารถใช้ adverb of frequency ไว้หน้า verb หลักได้เลยนะครับ verb หลักก็คือคำกริยาแท้ในหนึ่งประโยคจะมี verb หลักแค่หนึ่งตัว มีตัวเดียวนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I always drink coffee in the morning แปลว่าฉันมักจะดื่มกาแฟในตอนเช้าเนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอ We rarely see each other now แปลว่าทุกวันนี้เราไม่ค่อยจะเห็นกันเลยนะ เราไม่ค่อยจะเห็นซึ่งกันและกันเลยนะกรณีที่สองครับ เป็นกรณีที่มี verb หลักเป็น verb to be เราจะใช้ adverb of frequency ไว้วางไว้หลัง verb to be นะครับ วิธีท่องก็คือวางไว้หลัง is am are แล้วก็วางไว้หน้า verb แท้ วางไว้หลัง is am are แล้วก็วางไว้หน้าคำกริยาแท้นะครับ วางไว้หลัง is am are เราจะเห็นว่าในประโยค I am usually busy with work แปลว่าฉันยุ่งอยู่กับงานเป็นประจำนะ I am แล้วก็ตามด้วย adverb of frequency He isn't often late นะแปลว่าเขามาทำงานสายไม่ค่อยบ่อยนั่นเอง
ที่สามนะครับ เป็นกรณีที่วางอยู่กลางประโยค กรณีที่วางอยู่กลางประโยค เราจะมีโครงสร้างของการวางตำแหน่งในประโยคดังนี้นะครับ คือเราจะใช้ adverb of frequency เนี่ยวางไว้ระหว่าง verb ช่วย และก็ verb หลัก verb ช่วยก็อย่างเช่น กลุ่ม verb to have นะครับ แล้วก็กลุ่ม verb to be แล้วก็ can could อื่นๆนะครับ โครงสร้างจะเป็น verb ช่วยบวก adverb of frequency แล้วก็บวกด้วย verb หลักหรือคำกริยาแท้ในประโยค ตัวตัวอย่างนะครับ They have often gone on vacation in summer มีความหมายว่า พวกเขามักจะไปพักผ่อนในช่วงฤดูร้อนนะอันนี้เป็นการไปมาบ่อยกับบ่อยครั้งนะครับซึ่งมีผลมาถึงปัจจุบัน ประโยคต่อไป He has never been to Russia แปลว่าเขาไม่เคยไปที่รัสเซียเลยนะครับ สังเกตว่าจะมี has ซึ่งเป็น verb ช่วยนะครับ แล้วก็มี been ในประโยคนี้เป็นโครงสร้างของ present perfect นะครับ
การวางไว้ต้นประโยคครับ เราสามารถใช้ adverb of frequency เนี่ยบางคำเป็นต้นประโยคได้ รวมไปถึง adverb of frequency กลุ่มที่ระบุความถี่แบบชี้ชัดหรือแบบชัดเจนด้วย เช่นคำว่า frequently social media is used to socialize นะฮะบางครั้งความโซเชียลมีเดียก็ถูกใช้เพื่อการเข้าสังคมอยู่บ่อยครั้ง Sometimes I miss her บางครั้งฉันคิดถึงเธอ Every day I walk my dog in the park นะทุกๆวันฉันพาสุนัขไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ Once a month we eat out together at our favorite restaurant เดือนละครั้งที่เราไปทานข้าวด้วยกันที่ร้านอาหารโปรดของพวกเรา ทีนี้สุดท้ายครับ การวางตำแหน่งที่วางอยู่ท้ายประโยคนะครับ adverb of frequency บางคำเนี่ยสามารถที่จะวางไว้ท้ายประโยค ได้เช่นเดียวกัน เช่น กลุ่มคำว่า usually normally often frequently sometimes หรือ occasionally มาดูตัวอย่างกันครับ I don't watch movie often แปลว่าฉันดูภาพยนตร์ไม่ค่อยบ่อย We can hang out sometime แปลว่าเราสามารถที่จะไปไปดื่มไปเที่ยวด้วยกันบ้างในบางครั้ง I exercise every day ฉันออกกำลังกายทุกวัน My son come to visit me every year ทุกๆปี ลูกชายของฉันก็จะมาเยี่ยม ทีนี้เรามาดูรูปปฏิเสธกันนะครับ รูปปฏิเสธ adverb of frequency บางคำเนี่ยอันนี้เป็นข้อที่ควรคำนึงถึงนะครับว่าบางคำมันมีความหมายที่เป็นเชิงปฏิเสธอยู่แล้ว เช่นคำว่า seldom rarely hardly ever หรือ never เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องไม่เอาคำเหล่านี้นะครับ ไปใส่ในโครงสร้างที่มีความหมายที่ที่เป็นประโยคปฏิเสธที่เป็น negative structure อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะเกิดความหมายที่เป็นปฏิเสธซ้อนปฏิเสธ เรามาดูพิจารณาความแตกต่างของประโยค สอง ประโยคด้านล่างนะครับ I rarely eat spicy food แปลว่าฉันไม่ค่อยนะครับ หรือไม่บ่อยคือทานอาหารที่มีรสเผ็ดเนี่ยไม่บ่อย เพราะฉะนั้นที่ถูกต้องก็คือประโยคแรก ถ้านักเรียนเขียนว่า I doesn't หรือ I don't rarely eat spicy food อันนี้ผิดเลยนะครับ ผิดทั้งทั้งผิดทั้งเชิงไวยากรณ์แล้วก็ผิดทั้งการวางตำแหน่งคำพูดต่อไปครับ I have never been to Japan นะครับ I have never been to Japan แปลว่าฉันไม่เคยไปที่ญี่ปุ่นเลย เราจะไม่ใช้คำว่า I haven't never been to Japan ประโยคแรกถูกต้อง แล้วก็ประโยคสองเนี่ยมีความหมายของปฏิเสธที่ซ้ำซ้อนกันทั้ง have not แล้วก็ทั้งคำว่า never เพราะฉะนั้นประโยคที่สองด้านล่างผิดนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการใช้งาน adverb of frequency ใน tense ต่างๆนะครับ ซึ่งครูรวบรวมมาให้นักเรียนดูทั้งหมด สี่ tense ด้วยกัน ซึ่ง tense ที่เราพบการใช้ adverb of frequency บ่อยที่สุดก็คือ present simple tense นะครับ เนื่องจากความหมายของ present simple tense เนี่ย เราจะใช้พูดถึงข้อเท็จจริง หรือว่าสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวัน เพราะฉะนั้น adverb of frequency จะเป็นตัวบอกความถี่นะครับ ของกิจกรรมหรือกิจวัตรประจำวันของนักเรียน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเรียน present sim เราก็จะเรียน adverb of frequency ไปด้วย ตัวอย่างประโยค I always wake up at five o'clock.
ต่อไป past simple ครับ เราพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่จบลงไปแล้วนะครับ แต่เหตุการณ์นั้นเนี่ยในอดีตเราทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำเป็นปกติ ตัวอย่างประโยคเช่น I always woke up at five o'clock when I was a student. ฉันมักจะตื่นนอนตอนตีห้าเมื่อครั้งที่ยังคงเป็นนักเรียน ต่อไปเราเจอ adverb of frequency ใน present perfect ด้วยครับ ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน อันนี้คือความหมายทั่วไปของ present perfect นะครับ เราจะใช้ adverb of frequency อย่างเช่นตัวอย่างประโยคว่า I have always loved you since the first day we met ฉันรักเธอเสมอมาตั้งแต่วันแรกที่เราพบกันนะเราใช้ always ในความหมายที่ว่ามันเกิดขึ้นในอดีต แต่ว่าทุกวันนี้มันก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ หรือเราใช้ใน future simple tense ก็ได้นะครับ เมื่อพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตหรือการคาดหวัง I will always love you no matter what happens. ฉันจะยังคงรักเธอไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้น เราใช้ได้ทั้งหมดตั้งแต่ present simple tense past simple นะครับ present perfect future simple แต่ว่าเราจะพบบ่อยที่สุดใน present simple tense นั่นเองสุดท้ายนี้นะครับครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนดาวน์โหลดนะครับ เข้าไปในขั้นตอนเหมือนเดิมคือใน e-learning dot pathai dot ac dot th นะครับ ดาวน์โหลดใบงาน แล้วก็ทำใบงานให้เรียบร้อย ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ก่อนอัปโหลดไฟล์ลงไปในระบบของโรงเรียนประไทยเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีคำถามนักเรียนสามารถที่จะถามครูมาส่วนตัวโดยตรงได้เลยนะครับ ตั้งแต่ใน Account ของ ไลน์ หรือว่าใน Facebook Messenger นะครับ จะพยายามตอบทุกคำถาม จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้การเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง Adverb of Frequency ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ